ทักทายสบายดียามเช้าเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงเห็ดดินเด้อค่ะ แกงเห็ดดินแกงเอา ส่วนมากสิมีแต่เห็ดถ่านนะคะ เห็ดดำๆ แล้วก็ปลาทอดนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เห็ดซื้อมาเด้อค่ะ บ่ได้ไปเก็บ อย่างแซ่บ ปลาทอด ปลาทอด บ้านนี้เอิ้นปลากระไทนะคะ ปลาหนองหาน ฝนตกแฮงมื้อนึงแล้วก็ตื่นมาปลาก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าขึ้นบ่หลายเด้อจ้ะ หิวข้าว สิมาเว้าวิธีการล้างเห็ดสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้อง แม่ค้าเขาบอกมาเนาะว่า เห็ดดิน เห็ดอันนี้มันเป็นเห็ดที่ค่อนข้างที่จะล้างยากเนาะ เขาก็บอกมาว่า ให้ต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เอามาแช่ ล้างเห็ดเนาะ คือแช่อันนี้โดยส่วนตัวนะคะ ต้มน้ำร้อน พอดีฮ้อนๆ อุ่นๆ เนี่ยนะคะ บ่แม่นว่าเดือดได้ กะเอามาแช่นะคะ เทลงใส่เห็ด แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไปล้าง หล่อนออกดีๆ เด้อค่ะ ได้ผลนะคะ ได้ผล ใครสิเอาสูตรนี้ไปใส่ก็ใส่นะคะ ดินก็หลายๆ เพราะว่าฝนตกเนาะ ก็เลยเฮ็ดคือเพิ่นบอกมา ได้การอยู่เลยค่ะ ปลากระไท ก้างอยากหลาย แต่ถ้าทอดกะโอเคอยู่นะคะ โอ้ บ่มีไข่ บางโตก็ไข่ บางโตก็บ่ไข่นะคะ ไปเก็บคือสิม่วนเนาะ เก็บเห็ด ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ มาชวนกินข้าวนะคะ ชวนพี่น้องกินข้าวกินแกงเห็ดนำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ